สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ ยี่สิบสี่ Ming GG อีกแล้วนะ หายไป นานมากมากเลยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ ไม่ต้องสงเออแล้วก็สงสัยกันใช่ไหมว่าทำไม เกิดอะไรขึ้นเราเปลี่ยนชื่อช่องเฉยๆไม่มีอะไรนะ คือชื่อเก่ามันดู ดูไม่ทะมัดทะแมงอ่ะ จะพูดยังไงดีอ่ะ เออ นะวันนี้เราจะมาเล่น Pokemon Unite กันนะครับ ซึ่ง แต่เขาก็น่าจะเห็นนะผมเล่นบนสวิตนะเพราะผมถนัดกว่า บางคนอาจจะรู้จักเกมนี้ บางคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวจะมาอธิบายวันนี้ คืออย่างนี้ ไอ้เจ้า Pokemon Unite เนี่ย มันเป็นเกม คล้ายๆ ROV อะครับทุกคนแต่ว่า เกมเนี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งและตัวละครในเกมนี้ทั้งหมดจะเป็นโปเกมอน แม้กระทั่งเราอะที่เป็นตัวรูปโปรไฟล์เราเองอะยังเป็นเทรนเนอร์ที่มาจากโปเกมอนเลย แล้วเราสามารถแต่งได้ด้วย อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเล่นกันดู คือ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าใน Pokemon Unite เนี่ย มันจะแบ่งออก มันจะแบ่งออกเป็นสองฝ่าย สีส้มกับสีม่วงนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผม ให้ดู เอ่อ นี่ map มันจะเป็นอย่างนี้ คือมันจะแบ่งสี ส้ม กับสีม่วง ทุกคนเห็นไหม มันจะแบ่งอย่างนี้ ซึ่งนั่นแหละ เราจะต้องมาสู้กัน ซึ่งจุดประสงค์ของเกมนี้จริงๆแล้ว อันนี้ผมขอย้ำเลยนะ เพราะว่าคือให้เราไป ฆ่าโปเกมอนป่าเพื่อเอามาทำแต้มตามป้อมหรือไปชูหน้าฐานอะไรประมาณนี้ซึ่งการทำแต้มจะเป็นการ dunk นะฮะ dunk เหมือนชูตบาสอ่ะนะลงห่วงนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าเกมเนี้ยครับ มัน ต้องไปตีโปเกมอนป่าเพื่อที่เอามาทำแต้มใช่ไหมเนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ทำไมเราต้องมาสู้กัน อ่า เพื่อที่จะได้ชิงโปเกมอนป่านั่นเองพอเข้าใจยังแต่ทีเนี้ย ก็จะมีโปเกมอนป่าก็จะมีหลากหลายแต้มนะ แต่ละตัวคิวฆ่ายากหน่อยก็จะแต้มเยอะนะฮะ แต่ถ้าฆ่าง่ายหน่อยก็จะแต้มน้อยนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละเป็นจุดแตกต่างของเกมอื่นนะ เดี๋ยวจะไปเล่นในเกมให้ดูว่ามันประมาณไหนนะครับ ซึ่งมันจะเล่น standard นะ rank ยังไม่เล่นเดี๋ยว แล้วก็กดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเลเวลเยอะๆนะ ถึงเราจะปลดล็อกไปทีละอย่าง สมมติเราเล่นเลเวลต่ำมากเนี้ย ก็เล่น rank ไม่ได้ถูกไหมก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับเกมนี้ ตัวละคร เออเดี๋ยวผมขอไปดูล็อบบี้ก่อน ตัวละครเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะมีประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมันจะมี starter ห้าตัวให้เลือกฟรีอีกนะ เดี๋ยวก็อาจจะทำคลิปแยก มั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเล่นให้ดูกันว่าในเกมมันเป็นประมาณไหน ซึ่ง วันนี้ผมจะเล่นตัว basic เลยอ่ะปิกาจูเลยมา basic basic เลยฮะวันนี้ผมจะเล่น standard ปกตินั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นกันให้ดูก่อนนะซึ่งเวลาเล่นก็กดสตาร์ทนี้โอเคโหลดห้องเรียบร้อยคือจะบอกว่ามันจะมีการสอนก่อนเข้ามาเล่นจริงด้วยนะวันนี้เนี่ยตัวที่ผมอยากจะเล่นเนี่ยวันนี้ผมจะเล่นปิกาจูใช่ไหมเอออ่ะปิกาจูไม่มี เออผมลืมไปปิกาจูมันอยู่ในไอดีมือถือผมนะนั่นเออ เอสเบิร์แล้วกัน เจ้ากระต่ายไฟนะครับ แล้วก็ตัวแต่ละตัว skill ก็จะไม่เหมือนกันอีกนะถ้าคิว ถ้าโจมตีถ้าไม่ตายก็จะไม่เหมือนกันอีกนะมันน่าจะไปเจาะลึกกันอีกนะ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีตัวใหม่มาเยอะอีกคือผมไม่แน่ใจมันมีตัวคือเข้าใจไหมว่ามันมีตัวใหม่แล้วผมจำไม่ได้ว่ามันตอนนี้รวมแล้วมันมีกี่ตัว มา เราเป็นเจ้ากระต่ายนะครับซึ่งเนี่ยเราก็ต้องตีโปเกมอนป่านะครับไปเรื่อยๆนะแล้วมันแล้วเราก็ต้องพอตีได้เยอะแล้วเราก็ต้องไปทำแต้มใช่ไหมฮะ คือในเกมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นห้าเลนนะครับก็คือ เดินข้างบนสองตัวตรงกลางหนึ่งตัวแล้วก็ข้างล่างสองตัวอันนี้คือแบบ basic เลยนะนี่มันมีอีกวิธีเยอะกว่านี้อีก นะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายไปเรื่อยๆอันนี้แค่ครั้งครั้งแรกนะจริงๆผมเล่นมานานแล้วนะผมเลเวล ประมาณเลเวลสิบกว่า นะสิบต้นๆนี่แหละ เราอู้คาบิกอนมาจ้า ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วนอยากอ้วนอ้วนอย่าทำเพื่อนเรา อ้วนอยากทำเพื่อนเราเราช่วยซับนิดนึง ลุยไปเลยเพื่อน ตีให้ตีให้ตีให้มาเดี๋ยวตีให้ตีให้ตีให้กันกันกันไม่ให้มันเดินกลับบ้านกันไม่ให้มันเดินกลับบ้าน มันเก็บว่ะมันเก็บมันเก็บมันเก็บ ไอ้ยา มาแล้วจ้า คือถามว่าผมเล่นโหดไหมไม่ได้โหดเลยผมพูดตรงๆคนอื่นบางคนก็โหดกว่าผมเยอะ พวกเล่นแรงนะ แต่เอาตรงๆก็ การกลับมาก็เปิดด้วยเกมนี้ แล้วก็เดี๋ยวสปุกกี้สปุกกี้มันเนอร์ผมกะว่าเดี๋ยวผมก็จะลงนะฮะจะลงให้ ห่างหายกันไปนานคิดถึงกันมากๆผมไม่ได้ไม่อยากทำนะอยากทำแต่มันไม่ว่างจริงๆ โอ้ยอย่าแย่งสิ นี่นี่ แล้วก็ อีกกฎหนึ่งเลยนะที่จะบอกทุกคนไว้เนี่ย ว่าเวลาเพื่อนตีป่าอยู่เนี่ยอย่าไปแย่งนะ บอกไว้ก่อนว่าอย่าไปแย่งนะฮะมัน มันจะทำให้มันส่งผลทั้งทีมทั้งเพื่อนเลยนะ ให้แบบ ทีมน้อยให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ทีมเราไม่ก้าวหน้าเออ สมมติ แล้วก็มันจะมีอัพร่างตามโปเกมอนด้วยนะ อย่างถ้าสมมติทีมตรงข้ามอัพร่างเร็วกว่าเราอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะเสียเปรียบนะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดถึงแต่ตัวเองนะ เกมนี้ต้องทีมเวิร์กนะฮะ ทีมเวิร์กก็ส่วนใหญ่นะ ผมบอกไว้ก่อนว่าจุดประสงค์เนี่ยไม่ใช่การฆ่ากันนะฮะ จุดประสงค์นี่คือแย่งโปเกมอนป่าอย่างเงี้ย พิกาจูมันไม่แย่งนะ ผมก็แย่งมัน อ่า ก็คือยังไงก็ต้องแย่งทำแต้มอะอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าใครจะฆ่าก็ได้ สายคิวก็มีให้เล่นนะ เรียบร้อย อัพล่าง สวยงาม หกนาที โอ้ อัพช้าไปหน่อย ปกติผมอัพล่างแต่แปดนาทีเลยนะ จำไม่ผิดไป มาตีโรตอมกัน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นมอน มอนแบบระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะ จะ ฆ่าได้แต้มยี่สิบ แล้วก็มันจะมีมอนล่างกับมอนบน ข้างบนจะเป็นโรตอม ข้างล่างจะเป็นเต่า จำชื่อไม่ได้ อะไรสักอย่าง คือโรตอมเนี่ยครับ เวลาเราตีเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไปที่ฐานนะ ทำให้เราสามารถดังได้เลย ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอแบบ รอดังอ่ะ อ่า ได้ skill สวย โรตอมมาเลย โรตอม ดังก่อนละ ใครไม่ดังตูดังก่อนละ ไป โอเค ก็โอเคนะ ดูสีอยู่รอบนี้ ดัง โอเค เออ ข้างล่างมันจะชุลมุนกันนิดนึง เฮ้ย ปิกาจูอ่ะ ปิกาจู ปิกาจูอ่ะปะล่ะ ปิกาจู โอ้ ผมไม่ห้ามดีกว่า ผมไปละ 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 เอ้ย แล้วมันกดวิ่งหนีน่าจะห่างกว่านี้นิดนึง แล้วมันก็จะมีแรงตัวละครด้วย เก่งสุด โหดสุด กากสุด อะไรประมาณเนี้ย แต่ผมก็จะไม่เจาะขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับ เวลามีตัวใหม่ ตัวเก่าๆก็อาจจะ แบบ อาจจะไม่ค่อยโหดเท่าเดิมอะไรประมาณนี้ โอ้โห ไข่ ขี่เมฆอยู่นั่นแหละ มาไป นี่ไงขี่เมฆเมื่อกี้ นี่ไง โดนยำไปดิ ฮ่า ไป ไปทำแต้มดีกว่าพวกเรา หวังว่าจะไม่มานะ ไม่เป็นไรแถวนี้มีเบอร์รี่ เหมาได้ไหม เออ เหมาหน่อย เหมาเลยเพื่อนเหมาเลย เต่าจะเกิดแล้ว นะ เออมอนป่าตอนนี้ไม่เกิดเลยอะ แอบยากหรอ ผมไปตีเต่าดีกว่า นี่แต้ม ไม่ได้ช่วยทีมเลย โอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเฮียใจเย็น เฮียใจเย็นจ้า ใจเย็น โอ้ทีมเราครั้งนี้ดีนะโอเคเลย อ่าได้ตีเต่าครับได้แต้ม ผมงงมากเลยไอ้วาตาชิดากะเล่นแบบพุ่มไม้นี่เล่นพุ่มไม้ ไปนู่นตั้งแต่เมื่อไหร่ งง ผมตีแตกไปฐานเอ้ยไม่ได้แล้วลิซาดอน ตัวตัวเปล่า เฮ้ยเราห้าวอีกแล้วเรา ลิซาดอนอยู่ไหนเนี่ยเออคาบิกอนคาบิกอนยังไงข้างบนมีประเด็นนะเรา แอบดังแอบดังความป่าแล้วเราอ่ะเดี๋ยวก่อนโอ้ปิกาจูด้วยแย่ละ อย่าดังลูกอย่าดังแถวนี้ไม่ดัง แถวนี้ไม่ดังเออปะโถกลับไปเลย ตรงนี้นี่กลับไปเลยคาบิกอนนะเอาปะล่ะ ตีแรงนะ เอ้ย อย่าเพิ่ง เฮ้ยอยู่ในมูฟเลย ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวงั้นอยู่ในมูฟเลยเอาไหมล่ะ เออปะโถ ตีมอนน่ะ โอเคมา โรตอมเกิดแล้วเออผมตีโรตอมดีกว่า เลือดมันจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆหนีก่อนเอ้ยไม่เอาอยู่ล่างจะกดตีพึ่งอีก บ้าบอ อ่า อ่าจังเลย แล้ว หน้าผมไปตีพึ่งอีก ระยะมันติดกันน่ะ อะไรปิกาจูปะล่ะ ใครข้างล่างใคร อย่าซ่าให้มากอย่าซ่าให้มากเดี๋ยวก่อน อย่าซ่าให้มากนะเราอ่ะมาเลยโรตอม โรตอมเข้าแล้วสวยอูคาบิกอน ยังไม่กลับเหรอ ยังไม่เข็ดใช่ไหมโอ้ยทันเดอร์เกิดแล้ว อ่ะเดี๋ยวบอกอีก เดี๋ยวผมแนะนำอีกนิดนึงนะคือทันเดอร์เนี่ยมันจะเป็น ตัวเป็นเหมือนบอสตรงกลางนะให้เราตีเป็นมอนที่โหดที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะมาแย่งตีกันนะเป็นเรื่องปกติ โอ้ตอนนี้สีแดงเยอะอะผมจะไหวปะเนี่ย มีไหมมีไหมเฮ้ยคาบิกอน คาบิกอนไม่คาบิกอน คาบิกอนคาบิกอนอย่าคาบิกอน คาบิกอนมันเป็นตัวแท้งนะฮะ โอ้ผมไม่โดนอ่ะผมโดนบล็อก โดนตีกระเด็นไม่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 สวย แตกสวยครับแตกสวย เอ้ยทีมเราได้สวยบานะ บานะไปเลยบานะ ซับให้เดี๋ยวซับให้ เอ้ยรีบไปดังก่อนจะไม่ทัน จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว อีกนิดเดียว จะดังทันไหมเอ่ย โอ้แฟโร่แฟโร่ แฟโร่อย่าพึ่ง แฟโร่อย่าดังก่อน แฟโร่มีประเด็นนะเราเดินไปไหน เดินไปไหนน้องๆเดินไปไหน น้องๆเดินไปไหนน้องๆเรียบร้อยเต่าตี ไม่บานะไม่ไปอ่ะไม่ควรอยู่ฐาน โอ้ปิกาจู โอ้ยบ้าบอ ปิกาจู โอ้มันนี่ไหนโป โปพงศิษฐ์อะเราอะโปพงศิษฐ์นะ ผมแทบไม่ได้ฆ่าใครเลยแบบนี้เฮ้ยทำไมเนอ ผมแทบไม่ได้ฆ่าใครเลยแบบนี้เออ ดูดีเนอ เกมประมาณนี้ เคชนะโอเค เอ็ม วี พี นะฮะ ว่าเราซับเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ น่าจะช่วยบานะเยอะนะใช่ปะใช่บานะปะ แอปโซนี่ผมแทบไม่เจอเลยนะแอปโซเนี่ย ไม่ไม่เราตีปิกาจูกับคาปิกอนมีประเด็นของนั้นมีประเด็น อ่ะ ประมาณนี้นะตาแรก โอเวลผมอัพเลย โอเวลสิบสองอ่ะโอเค อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกนิดนึงฮะแล้วจะปิดคลิปแล้ว ก็คือว่าเดี๋ยวผมรับอีเวนต์นะ คือมันจะมีอีเวนต์ให้ทำด้วยนะ เพียบเลยผมบอกเลยรางวัลเยอะมากๆนะใครสายทำ quest เนี่ย ชอบแน่ๆคือดูดิ quest มันแบบ ถล่มทลายอ่ะพระเจ้าจอร์จ ยังไม่รวมมีสุ่มกาชาอีกนะสุ่มกาชา มี Battle Pass ข้างบน เอา Battle Pass ผมได้เลย ไม่ได้ดู นี่แบท Battle Pass โอ้ย ลิ้นพันอีกแล้ว Battle Pass ก็คือ เราจะ มาเก็บ แต้มเก็บรางวัลตรงนี้ อ่ะแล้วทีนี้ ถ้าเราเก็บได้เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Pokemon Unite ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็พี่จีจีกลับมาแล้วนะเดี๋ยวช่วงนี้จะทำคลิปมากขึ้นนะจะอัพคลิปมากขึ้นแล้วก็จะทำ Spooky Runner ด้วยนะครับห่างหายไปนานเลยนะจากเกมนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ ทำ Pokemon Unite เพิ่มนะช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใคร อยาก แชร์เนี่ยก็แชร์ได้เลยนะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า แล้วก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆคนหรือมือใหม่หรืออาจจะเป็นคนที่ยังไม่รู้ในส่วนนี้ กับ Pokemon Unite ด้วยนะครับก็ ขอบคุณนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนหน้าตอนไหนเราทำอะไรตอนต่อโปรดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับมิ่งจีจีลาไปก่อนบ๊ายบาย